One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุดสุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าชมมมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า งานการเสร็จแล้วนะคะทำชั่วโมงสองชั่วโมงตรงนู้นตรงนี้ใครจ้างอะไรก็ทำหมดชั่วโมงนี้งานคือเงินนะคะสำหรับโตโต้เอง ช่วงนี้ก็ไม่มีงานประจำนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาคุณผู้ชายไปเดินไปเหินหน่อยหนึ่งอากาศวันนี้สูงสุด สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา แต่เที่ยวครึ้มเที่ยวลมไปเดินเมื่อกี้พอครึ้มปุ๊บก็หนาวทันทีทั้งเอาเสื้อแขนยาวไปโชคดีว่าวันนี้ไม่มีฝนก็ถือว่าดีไปค่ะ พอเดินไปตรงแดดหน่อยก็ร้อนสรวนปรวนแปรค่ะอากาศช่วงนี้เมื่อไหร่จะซัมเมอร์ยาวสักอาทิตย์สองอาทิตย์สงสัยจะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้ยินว่าที่หน้าจะอากาศดีหน่อยหนึ่งอยู่ค่ะ ก็พอได้ปั่นจักรยานไปเมืองนู้นเมืองนี้พาพ่อใหญ่ออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ เรื่องที่น่ารักหน่อยหนึ่งก็คือว่าตัวตัวเอง วันนี้สั่งของนะคะ เราก็ติดตามเพจทางร้อยเอ็ดทางเพื่อนบ้านทางหมู่บ้านที่ตัวตัวอาศัยอยู่นะคะเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ ก็ติดตามคนนู้นคนนี้เพื่อนฝูงเป็นพ่อคงแม่ค้าอะไรต่างๆ ขายของขายอะไรก็ตามเพจ แต่ไม่ได้สั่งไปตามเพจที่ไกลๆนะคะ แต่สั่งเพจที่คนรู้จักคนแถวบ้านจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้การสั่งของนะคะ รูป สวยแต่ส่งมา หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือไม่ตรงปกเยอะมากนะคะ มีปัญหากันเยอะมากเพื่อนโตโต้เองทางกรุงเทพเหมือนกันสั่งรองเท้าไป รองเท้าแบบบูทสูงๆไปได้รองเท้าแตะมาก็มีหลากหลายคนเจอปัญหากับการสั่งของออนไลน์นะคะ ดูดีๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามี โอกาสจริงๆก็เข้าไปหาเดินเลือกตามห้างตามร้านตามอะไรไปลองเองใส่เองเถอะค่ะ มันถึงจะชัวร์นะคะ เสียดายเงินเรานะคะ บางคนสั่งไปแล้ว เหมือนพี่สาวโตโต้ ตอนที่โตโต้กลับบ้านไป สั่งแผงโซลาร์เซลล์นะคะแผงไม่ใหญ่มากห้าร้อยกว่าบาทเขาบอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เราก็เลยสั่ง ของแถมรู้อยู่ว่าหนึ่งแถมหนึ่งแต่ที่แถมมา ดันไม่ใช่ไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์ค่ะอาจจะแถมอย่างอื่นมาก็ก๊อกแก๊กแก๊ก คำพูดและการโปรโมทของเขามันก็น่าเชื่อถือค่ะตามเพจต่างๆแต่คนไหนที่ได้ของตรงปกก็ไม่ได้ว่ากันนะคะอยากสั่งอะไรก็แค่เตือนให้ระมัดระวังแล้วกันวันนี้โตโต้เองก็สั่งผลไม้ติดตามเพจผลไม้ของ น้องที่รู้จักอยู่ค่ะหมู่บ้านใกล้กันนะคะเขาขายของแผงใหญ่นะคะแล้วก็เขาขายที่อำเภอด้วยโตโต้ก็ติดตามมานานแต่ไม่เคยสั่งวันนี้เห็นเขาโพสต์ขายทุเรียนหลากหลายแพ็คไล่มาตั้งแต่ราคา เจ็ดแปดร้อยห้าร้อยสี่ร้อยโตโต้ก็เลยสั่งทุเรียนแพ็คหนึ่งแล้วก็ผลไม้อย่างอื่นกิโลหนึ่ง ก็คือไปเซอร์ไพรส์แม่หน่อยหนึ่งนะคะพอไปให้แม่นะคะเขาก็ถ่ายได้รูปส่งมาให้ให้แม่ตัวตัวเองนะคะคุณแม่ก็ดีใจใหญ่เลยนะครับคนแก่บ้านเราเขาไม่รู้ทุกวันนี้เทคโนโลยีทันสมัยจะตายคุณแม่ขาโตโต้ก็เลยบอกว่าเธอนั่งจิ้มจิ้มจิ้มอยู่ที่นี่จ่ายเงินไปเสร็จสรรพเขาไปส่งให้คนมีที่มีหน้าที่กินก็กินกันเลยเลือกกันเลยส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะสะดวกสบายแต่แกไม่รู้แกว่า ตายห่าแล้วคนนึงไปอยู่เกือบสุดขอบโลกคนนึงได้กินไอ้ ผลไม้ที่ลูกเต้าทางเมืองนอกเมืองนาสั่งทำไมถึงทำกันได้แบบนี้แบบนั้นคนแก่ก็สงสัยทุกวันนี้ แค่ปลายนิ้วมือนะคะจิ้มอย่างเดียวค่ะขอให้เรามีเงินจ่ายเถอะค่ะ แต่เรื่องที่จะคุยอีกเรื่องก็คืออย่างนี้แหละค่ะ เวลาสั่งนู่นสั่งนี่ไปสั่งให้พ่อให้แม่ การที่เราคิดว่าฝรั่งไม่เอาพี่เอาน้องไม่เอาพ่อแม่ก่อนอื่นเราต้องรู้พื้นฐานก่อนนะคะว่าวัฒนธรรมสังคมฝรั่งการปลูกฝังเลี้ยงดูลูกเต้าเขามา เขาแค่ให้ลูกเต้าเขาเอาตัวรอดได้ จะเรียนหนังสือใครชอบเรียนก็เรียนไปเขาก็จะเน้นให้ความรู้ลูกนะคะไม่ได้บอกว่าจบมาเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกอีนั่นเป็นครูลูกอีนี่เป็นหมอเป็น ทหารเป็นตำรวจต้องเป็นเหมือนเขาเขาไม่เคยบังคับลูกแบบนี้นะคะน้อยคนนะคะนอกจากคนไหน ที่เขายศสูงตำแหน่งงานดีๆอยากให้ลูกเรียนแบบเขาอาจจะบอกว่าเป็นเหมือนแม่เหมือนพ่อไหมเขาก็จะเน้นสายเรียนให้ลูกไปนะคะแต่ที่เขาเน้นจริงๆคือให้ลูกเอาตัวรอดได้ในสังคม บางคนที่ไม่อยากจะเรียนที่โตโต้ทำงานโรงงานผ่านมาเด็กฝรั่งเด็กฮอลแลนด์คนไหนที่เกเรหน่อยนึงเรียนไม่จบถ้าเป็นบ้านเราก็จบมสามมหกก็จะเข้าไปทำงานโรงงานกับพวกโตโต้ละค่ะพวกแพ็คของแพ็คอะไรไป นี่แหละค่ะเขาก็ขอให้ลูก มีงานทำเอาตัวรอดได้เขาก็จะเน้นอย่างนี้ซะมากกว่าเขาสังคมเขาจะว่าตัวใครตัวมันก็ได้นะคะแต่เวลาถึงเวลาเขาก็ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่มีของขวัญให้พ่อให้แม่แต่พ่อใหญ่นี่ก็คือ จากอายุยี่สิบ นานๆแกจะยื่นเงินให้พ่อให้แม่ทีเพราะว่าพ่อกับแม่ก็มีเงินเกษียณกินเขาก็มีงานมีการแต่ที่แน่ๆเขาไล่กันมาตั้งแต่สวัสดิการแล้วว่าสังคมรัฐบาลเขานั่นแหละจัดการดูแลก็ถือว่าดีแต่ทีนี้ การที่หลายคนบอกว่าฝรั่งไม่เอาพี่เอาน้องฝรั่งไม่เอาครอบครัวเรา เวลาเราซื้อของเหมือนโตโต้เอง ยกตัวอย่างนะคะสั่งทุเรียนสองแพ็คสั่งนู่นสั่งนี่โตโต้ก็บอกว่าพ่อใหญ่อยากให้ของขวัญนะจริงๆแล้วแฟนโตโต้ไม่มีปัญหานะคะคือพูดให้ฟัง ฝรั่งไอ้แฟนไอ้ฝรั่งอยากให้ของขวัญพ่อแม่อยากให้พ่อแม่กินนู่นกินนี่ดีๆเราก็เลยสั่งถ้าเราพูดแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยพ่อกับแม่หรือว่าพี่น้องทางเราก็จะคิดโอ้ฝรั่งเขาดีนะเขามีน้ำจิตน้ำใจเขานึกถึงเรานะแบบนี้แบบนั้น ทุเรียนนะก็กินได้อยู่ค่ะถ้าจะซื้อกินที่บ้านก็ซื้อได้แต่เวลาตัวตัวเองส่งเงินให้พ่อให้แม่หรือให้พี่น้อง เขาก็จะไปซื้ออย่างอื่นหมดเพราะว่าเขาคิดว่าทุเรียนมันแพงเขาก็เลยไม่ค่อยซื้อแต่เราก็อยากให้พ่อกับแม่ได้กินบ้างปีละครั้งสองครั้งมันไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ทีนี้ส่งสั่งไปก็บอกว่านี่นะพ่อใหญ่บอกว่าอยากจะให้ทุกคนได้กินพ่อใหญ่แกก็เลยเป็นคนจ่ายให้อะไรอย่างนี้ตัวโกโต้ก็จะอ้างแบบนี้ถึงตัวเองจ่ายเองก็จริงแต่เราทำได้ แต่สำหรับแฟนโตโต้ไม่เคยมีปัญหานะคะถ้าจะซื้อให้พ่อให้แม่บอกแกก็ไม่เป็นไรแต่บางคนก็บอกว่าพ่อแม่พี่น้องอยากได้นู่นได้นี่แฟนปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างสังคมของเขาเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าตัวเราอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องไหม ถึงจะไม่ให้เป็นเงินเป็นอย่างอื่นก็ได้อ้างชื่อแฟนก็ได้เวลาโตโต้ไปบ้านอย่างนี้โตโต้ก็จะมีหัวมีไอเดีย นะคะ เราก็จะบอกแฟนเราว่าโอ๊ยเราไปในเมืองเราซื้อผลไม้เราซื้อนู่นเราซื้อนี่มาหลากหลายอย่างเราแพ็คเป็นอย่างๆเพราะญาติพี่น้องเยอะวงศาคณาญาติใหญ่เราก็แพ็คสักยี่สิบถุงสามสิบถุงเราไปเยี่ยมบ้านใครเราก็ให้เขาคนละชุดละชุดอาจจะมีขนมมีผลไม้มี อะไรก็ว่ากันไปนะคะแจกบ้านละชุดละอะไรไปถ้าเป็น ญาติผู้ใหญ่จริงๆเขาให้เงินไปด้วยเหมือนไปเยี่ยมอาเยี่ยมป้าเยี่ยมลุงโตโต้ก็จะให้คนละห้าร้อยคนละห้าร้อยแล้วก็ผลไม้เป็นถุงๆให้เขาไปบางครั้งอ่ะอันไหนสมควรอ้างว่าแฟนเราว่าฝรั่งให้อะไรให้เราก็อ้างไปได้ เขาไม่เอาพี่เอาน้องแต่เขาเอาเราเขารักเราเขาหยิบยื่นมาให้เราเราขี้เหนียวหรือเปล่ากับพี่กับน้องส่วนหนึ่งมันก็มีส่วนนะคะจะให้ฝรั่งเขาเป็นคนให้พ่อเธอสามพันให้แม่เธอห้าพันทุกเดือนอย่างนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าของเขามันไม่ได้เป็นแบบนี้ นอกจากมีปัญหาจริงพ่อใหญ่เองเวลาเจอแม่ถ้าวันสำคัญวันเกิดแม่ครบรอบครบรอบนี้พ่อใหญ่ก็อาจจะใส่ซองให้แม่ก็มีนะคะหรือบางครั้งก็พาแม่ออกไป บะนอกบ้านบ้างพวกตู้ตู้ก็จ่ายให้แกหมดอะไรนี้ก็มีจริงๆเขาก็มีเงินอยู่ค่ะแต่เราก็อยากจะทำเขาจะก็จะทำกันประมาณนี้ เวลาไอ้ ช่วงที่แกยังหนุ่มแกก็พูดให้โตโต้ฟัง แกก็ส่วนไหนที่ทำได้แกก็ทำนะคะ นี่แหละค่ะมีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะแต่ฝรั่งเขาเอาเราทุกคนมันยากนะคะแต่อย่างน้อยเขาให้เราเราก็แบ่งสรรปันส่วนได้นะคะแจกจ่ายไปได้แล้วก็เอ่ยชื่อเขาได้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะวันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแม่ยิ้มใหญ่เลยนะคะได้รับของแล้วก็สงสัยใหญ่ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมัน ทันสมัยมากนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า